โอ้ยเหนื่อยแต่พี่น้องเอ้ย มาดูมันตอนละทีกันเหนื่อย เดินไกลเกิน ใครที่ทำคลิปเรียวกำลังท้อก็อย่าพึ่งท้อเด้อ ดูมันเหนื่อยกว่าอีก เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันฉันนี่แหละ ฉันกลัวมันเน่าเจน แต่มันก็ไม่เน่าย่า เหนื่อย มันฉันงามอะ คนไหนกำลังท้อทำคลิปเดียวก็จะพึ่งท้อกันเด้อ อยู่บ้าๆบอๆเป็นหมู่กันก่อน เฮ้ย มาให้กำลังใจกันก่อนเด้อพี่น้อง คนไหนได้ยอดนิดๆหน่อยๆ ก็สะสมไป ลงคลิปทุกวันไป เดี๋ยวมันก็ได้ คนไหนที่ยังไม่คิดจะทำ ลองไปไต่ตองก่อนเด้อ เผื่อมันดีได้อล่ะ เฮ้ย เหนื่อย โอ้ฉันเดินมาแต่หนุ่ม ยังไกลไกล ตะวันที่ตกดินละ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง สู้ๆเด้อ ไปดูคลิปใครเขาก็บอกว่าสู้ๆเด้อ ฉันมาดูคลิปฉัน ฉันก็บอกว่าสู้ๆเด้อ อย่าพึ่งท้อเด้อ ขุดมันเหนื่อยกว่าทำคลิปอีก ทำคลิปไม่เหนื่อยจ้ะ เอาแต่หน้าออกกล้องเฉยๆจ้ะ ทำไรมันเหนื่อยมาก ฉันจะบอกเลยว่าเหนื่อยหลาย เฮ้ย เดินดูมันเน่าก็เหนื่อย ตอนปลูกก็เหนื่อย พวกแกเหนื่อยคือฉันไหม ถ้าแกไม่อยากเหนื่อยแกต้องหาคลิปเด็ดๆมาเด้อ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ AI มันเห็น จะได้ไม่ต้องมาลำบาก โอ้ย เห็นมันเจ้าของแล้วชื่นใจ บ้านใครปลูกมันคือฉันไหม มันอย่างงามเลยพี่น้อง เห็นหัวละอืดละอึงเลยดูเด้อ ดูหัวมันฉันเด้อละอืดละอึงเลยเด้อ นู่น หัวมันฉัน ว้าย นี่ อันนี้ต้นน้อยๆได้นี่ หูดูหัวมันเถอะ นี่ โอ้ สรุปแล้วมันฉันไม่เน่าจ้ะพี่น้อง เฮ้ย รอดจ้ะรอด ปีนี้รอด